สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง ตอนนี้ศพก็มาแล้วป้าลุงเอ้ย กำลังเคลื่อนขึ้นมา เคลื่อนศพขึ้นมาเทิงเฮือน
เขาลงไปเด้อจุ่มโต เอามาจมมาย้อนกันเนาะ
ตอนนี้ศพกำลังมาป้าลุงเอ้ย กำลังเคลื่อนศพขึ้นมา
นี่สาดนี่ปีนลงอยู่นี่ ทั้งนี้ทั้งหอผีเพิ่นว่า หอบ เออ นี่บ้านมันหอบนี่ เออ ตัวนี้คือเรื่องเลยนี่ โอ้ย ปูนั่นเลย ปูบ่แม่น นี่
รถศพพากันมาฮอดป้าลุงเอ้ย
นี่ ทั้งนี้เพิ่ม
เพื่อหันบ่ บ่คือมาว่าขึ้นบ่
ไอ้ นี่ได้เลย
แม่ขาดคือปู
ฮะ โอ้ย นี่มาตั้งเจ้าก็เอาคนมา
เอาสาดออกสิ
เอาออกอยู่บ่สาด บ่ใส่กระยาเนาะ บ่ใส่กระยาเอาไปซะ เออ
ฮะ เขาไปอีเนี่ยประตูห้องไม่ได้ เลือกกล้วยคือว่า
เด้ประตูห้องเอาเลยก็อัดนี่
แม่ พอน ผู้ว่าการเอาขึ้นที่เด้อ เอาว่าพี่เดี๋ยวไปหยัง
แล้วแม่งสิสาบแล่นออกหมด
เออ เออ เออ
เออ บ่ตลกก็จะแม่นตลก
น้อง
ไปแบบบ่เจ็บบ่ปวดพี่น้อง อาการก็คือแค่แน่นหน้าอก แน่นหน้าอก
พ่อกี้อยู่ใกล้ๆ ก็ว่ามาไว เออ
เอ้ย วางยุง
กินนอกแล้วจ้อย
จะเอาหมูก้างให้ทำ
ฮะ
ลูกสาวมันเมือฮอดเฮือนอยู่บ่ลูกสาวน่ะ
เออ ใส่กันจังใส่นั่นยิบก็คือได้นี่
บ่ เขาเจ้าใส่อยู่บ่ล่ะ
อ้าว มันขึ้นอยู่กับศรัทธาแต่ว่า
นี่ยังก็
ครบเลย
ใส่แล้วเฮ้ย
บ่ายโมง
บ่ายโมง 22
เออ บ่ายโมง 20 ประมาณ 22
หัวคนนะ
แม่น ตี 1 กับ 22 นาทีพี่น้อง เพิ่นเสียใจเพิ่นขาด
แม่นความ
ไปแบบสบายสบายเลย
เออดอนเอาไปไว้จังหวัดตีตัวนะ ไว้พวกเสาผู้สอดลง
เออ ไปมัน โอ้มาออกเปล่า
เอาออกกันแล้วเว้ย
เอาตัวนี้ก่อน
เขาก็นุ่งเสื้อแล้วบอกว่านุ่งเสื้อนุ่งยังให้แล้วบอก
แม่ไม่ใช่เสื้อทุกตัว
เสื้อใหม่ๆเลยไปหามันหน่อยกว่า
เออสู้มา
นุ่งเสื้อยังบ่ได้ใส่
เจ้า
แต่ขาว
เขาจะ
สละวนวุ่นวายปะลุง
มีมี
ก็ได้ชุดโตจัดแล้วเดี๋ยวโป๊ก
โอ้ยมันบ่จักนี่แหละ
ใส่เครื่องให้ปะลุงเลย
พันไป ใส่เก็บเรา
ไป
ย่อขึ้นที่นี่นะ
เอาได้แล้วเอาซ้ำหนึ่งได้แล้วใช้อันเสือ
เรียกชื่ออันนี้
เสือใหญ่เสือยังเราดิ
เสื้อกับปิ้นข้างหลัง
แต่พอใส่น้ำไปได้เออตัวบ้างเลยใส่ บ่แล้วก็ใส่เป็นกวบหรือกวบลง
เฮ็ดไปจับขึ้นตัดบ่ให้มันขาด
เออแมนอยู่
ตัดจะสร้าง
ตัดจีนะให้มันขาด
ตัดใส่แล้ว
นี่นะเนี่ย
ฮะ
ตัดน้อยหนึ่ง
ขาดมันขาดมาหนึ่ง
อาจารย์หนึ่งปาดมาก่อน
มันได้เขาบอก
นี่ปาดมาจังหน่อย
ปาดนะ
เสือคือกันเออ
ปัดศพปัดเสือนนะ
ปาดส่งจังหน่อยนะขาดพบเป็นพื้นที่
เขาจักว่าขาด
เออพอ
เสือ
เออ
เสือกันปาดกันปาด
แม่นถูกต้อง
น้าเนี่ยนุ่งก็นี่
เป็นพิธีของเพิ่นปะลุงปาดส่งปาดเสือให้ขาด
นุ่งแล้วป้าตังนุ่งแล้วพอ
พอละนะนุ่งซ้ำนี่แล้วก็พอละ
นี่แหละปะลุงเอ้ยฮู้มื้อเกิดแต่บ่ฮู้มื้อตาย บ่คิดบ่ฝัน
ดำ
ไปแบบบ่สั่งลูกสั่งหลานเลย
ด้วยทันแล้ว
ไปซื้อเลยใส่เลย ถือมัน
มีคนขาย
ไปซื้อก็ยังตัด
มาช่วยช่วยมาพี่เจ้า
ใส่แบบนั้น
ขาดแล้วเก่าแล้ว
กำลังห่อศพปะลุงเอ้ย
นอกแข่งคืน
พูดเข้ามามันหลายก่อนมาอะไรยังดึงเปิดมา
ไป
กลางเวรเกี่ยวหญ้าพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้ง่วย หญ้าเงินเยอะ
ช่ำคนนอน
นี่ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา
กูถามหาปากกา
แต่มันมาบ่ได้ดอก
เออจังหวะนั้นแหละ ลืมถูกพ่อ
เด้เดินน่ะดึงครับ
นี่เนื้อหมักเปล่า
ไป
ใส่ทางข้างก็ได้ ใส่ในข้างหี
แล้วลำหูใจนอนพัก
เอาดึงมาเถอะ ดึงมา พลิกมา
พี่สู้กันที นี่ผมมีนี่ อ่อน
อย่ามันแล้วเขาจะเอา สูดมาสูดมามันไวแน่หัน
ไปโอ้โหเดี๋ยวก่อน
หมวกใส่
นี่
เออกระชบเออใส่ธรรมดา
เริ่มต้องเอ้ย หัวหาง
แอนต้ายังล็อกคนใส่จะเถื่อ เอาเขาที่บ่น้อยบัดนี้
เดี๋ยวแต่งคันคอกมาก็ได้
คันก่อน
แน่
มัน
พวกนี้บ่มีจัดตะกี้ก็ดี
โบจักตื้อมือลงนี่แล้ว เต้าเข้ามา
กำลังแต่งคันขอขมาปะลุง
บ่
บอกนะแม่ บอกนะแม่ความบอก
แต่งขณะขอขมาลุง
ความบอกได้ขึ้นนี่
อ้าวพ่อเอ้ยขนอพ่อก็ดี ขนอพี่ไอ้เอ้ยเดี๋ยวนี้
ขอขมาลาโทษ
เออขอขมาลาโทษขอนี่แหละมีขันหานี่แล้ว เออขอบุญขอบคุณน้ำเจ้า สิ่งที่ผิดพลาดมาได้เว่าได้จ้าได้ล่วงเกิน
แม่น
การเว้าการจ้าหรือว่าการประพฤติอะไรในจิตในใจนั่นแหละบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมไหน
ขอขมา ลุงขอให้อโหสิกรรมกันปะลุง
ขอ
ขออโหสิกรรมทุกอย่างที่ลูกหลาน
แก่ลูกแก่หลาน
เออ
เว้า
หลานนี่
ได้เหตุได้เว้าอิหยัง
มีสี
บ่ดีอิหยังก็ขออโหสิกรรมเด้อปะลุงให้ลุง
บ่ให้บาปบ่ให้เวร
แบบ
สิ่งที่ควรได้ก็ต้องให้ได้
ขอให้ เว้าบ่ถึกปะลุงขอให้ลุงไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าปะลุงเว้าหยังก็บ่ถึก
ติกระดิ่งบ่ให้เป็นหัวไปใน เอออ่ะได้
ขอบุญขอบคุณ บ่ให้มีบาปมีกรรม ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นเทวดาบ่เจ็บบ่ป่วยนะลุงเอ้ย
ฮะ
หมอนได้บ่มาใส่แล้ว
เอาลงก่อน
เดี๋ยวมอนมอนละเอง
แต่ว่าทำมือก่อน
หมอนบ่ บ่ทางยาว
ท่านจะเอาไปใส่ด้วย
แล้วแม่นะเขาแม่นะเขาหายใจ
เคลื่อนศพเขาโล่งแล้วปะลุง
เออเอาเล่นเลยแล้วก็ไปฮุกเอามา
อ่ะคุณจะเข้าเจ็บเอวนี่ เออ โอ้ยพญาพญาบ่มีแล้วป่านนี้เราเอาไปนำรถไปถึง
เราไปนำเบิด
เออ
ไปนำ
กำลังสิใส่ยาปะลุงเอ้ย ผู้เพิ่นกับเมียปะลุงเอ้ย อันนี้นะแม่เอือบะไลอันนี้พ่อเอือบะไล ยืนยิ้มอยู่ เคลื่อนศพเขาเรียบร้อยปะลุงเอ้ย
ปียังก็ตาย
ลงแล้วบ่
เรื่องน่าจะแทนมากเลยบ่
เพิ่นนั่นแหละไปนำ
ที่เก่า
ยันเจ้าบ่มา
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี